แม่เจ็บ
ใจ
แม่เจ็บ
ไปที่เดี๋ยวก่อนลูกเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวจอดรถให้นะลูกจอดรถแล้วมาจอดแล้ว
แม่เจ็บมาก
นี่หนังขาดหมดแล้วมั้งลูกเอ้ย
ขาขาดหมดลูกเอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอาแม่ลงแม่รีบลง แบ็กซี่ก็ยี่แม่ใจแล้ว ไหนแบ็กซี่อยู่ไหนลูก หมดแล้วเดี๋ยวแม่มึงเปื้อนหมดแล้ว ไอ้น่ารักแม่มึงเปื้อนหมดเลย ไอ้เป็กซี่นั่น
ไอ้เปื้อนนะไม่เท่าไหร่แต่โอ้โห เล็บสิครับท่าน
แม่มึงหนังขาดหมดแล้วไง เอาไปไปกับแม่มึงไปไปเลย เอาไปกับแม่ไปเลย
มันนี่นี่นี่
ชนไป
เฮ้ย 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 เฮ้ย
ไปเลย ลงไปเลยพี่บุ๊กกับพี่แบงค์ไปไหมลูก พี่บุ๊กกับพี่แบงค์อยู่บนรถนะ
สวยสวย สวย สวย
แม่แว่นมาไว้กับพ่อนี่
คนสวย มามา
ไปโอ้ยชนพ่อ
มา มา
ไอ้น่ารักเอ้ย
โอ้ยเอาดึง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 
แม่เองหมดแล้วเปื้อนหมดแล้วลูก
เอาดึง ดึงดึง น่ารักมาก
หมดแม่เองเปื้อนหมดแล้วลูก
หมดเลย หมดเลยสาวสวยเต้นรำเต้นระบำหมุนตัวหมุนตัวดึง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  น่ารักที่สุดลูกสาวแม่ เหนื่อยไหมเหนื่อยไหม
ไปแม่วิ่ง
ไปแล้ว
นี่ไงก็ปล่อยแล้ว
อ้าวไม่ใช่
ปล่อยแล้วแล้วแม่ใจก็เตรียมตัวแม่ใจก็เตรียมตัวแม่ใจ
โอ้ย ไม่ใช่
โอ้ย เอาอีกแล้วโอ้ย
เป๊ปซี่
มาขึ้นมาขึ้นมาลุยแม่ใจต่อแล้วลูกขึ้นมา
ไม่ใช่อย่างนั้น
ขึ้นมา แอบมีแอบด้วยมีแอบมีแอบมีแอบด้วยดิเอาแล้วไม่พ่อกับแม่แล้ววะ แม่โอ้ยแม่โอ้ย แบ็กซี่จะไปยอมโดด
พอพอ
เอาไปไหนมานี่ จะไปเล่นกับพี่บุ๊กพี่แบงค์เหรอมานี่เร็ว มา มา มาเร็ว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  มาแล้วแม่ใจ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 เตรียมตัว
เฮ้ย
ตุ้ม เรียบร้อยแม่ใจเองหมดเรียบร้อย
หมดเลย เล็บข่วนเต็มเลย
ไม่ต้องมาเพื่อพ่อเพื่อน แม่เรียก เดี๋ยววิ่งคืนเลย
เป๊ปซี่มา เป๊ปซี่มา
มานี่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 
พอแล้วพอแล้วเหนื่อยแล้ว เป๊ปซี่เหนื่อยแล้ว